โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในช่อง Donut ST กันอีกแล้วนะครับผม สำหรับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม The Spike Volleyball เนาะก็วันนี้เราจะมารีวิวตัวที่มีชื่อว่าแจฮยอนนะก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างเก่งนะแล้วก็การเล่นก็ไม่ได้ยากจนเกินไปเนาะโอเคเรามาดูทีมที่เราจะเอาไปวันนี้นะครับผมสำหรับ ตัวตบของเราก็จะเป็นแจฮยอนนะแล้วก็ Middle Blocker นะก็จะเป็น ชายอนเนาะ ทำไมชื่อมันคล้ายๆกันแล้วก็ตัวเซตก็จะเป็นอายอนนะครับผม ส่วนสำหรับ skill นะก็ แจฮยอนของเราจะ เมื่อ เกาะลดน้อยกว่า 30% นะแจฮยอนก็จะได้รับ Attack แล้วก็ Speed เพิ่มขึ้นนั่นเองนะก็คือตอนที่เราเล่นมันจะมีแถบเกาะอยู่ใช่ไหมฮะอยู่ข้างบนแล้วก็ เมื่อมันลดน้อยกว่า 30% ก็จะทำให้แจฮยอนได้รับ Attack แล้วก็ Speed นะก็ประมาณนี้นะแล้วก็การอัพขั้นของแจฮยอนก็ประมาณนี้เลยฮะเรียงไปสูงสุดที่ 126% นะฮะก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะเรามาดูที่ stat ของเขากันเลยนะฮะก็ ผมอัพไป max ถึง 3 ทางนะก็ มันเป็นตัวที่ค่อนข้าง balance นะสามารถอัพ max ได้ถึง 3 ทางเลย ก็จะมี Attack Speed แล้วก็ Jump นะที่ผมอัพไป ส่วน 2 ตัวนี้ก็เป็นตัว Support นะเพิ่ม Attack นั่นเองโอเคเราไปดูเกมกันเลยนะครับผม สีมันก็แรงอยู่แล้วเนาะ ตอนมี buff อายอนก็ยิ่งแรงไปอีกนะ ปุ๊บ โอเคเรายังไม่ลดถึง 30% เลย นี่ฮะเอฟเฟกต์ตอนตบเป็นสีดำนะ ถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะฮะ คือแบบ ตอนตบไปแล้วบอลเป็นเส้นสีดำนะ โอเค ยังลดไม่ถึง 30% เลยนะตอนนี้ ฝั่งนู้นตบค่อนข้างเบานะ เอ้า โล่แตกเลยนะฮะ เสียแต้มเลย ครับโอเคลดละ ตูม 144 แรงเอาเรื่องนะ ถือว่าเอาเรื่องอยู่ ตูม โอ้โห เกือบ 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ โอเค เรามาดูตอนเสิร์ฟบ้างนะ เสิร์ฟ เอ้า ผมนึกว่ากลับมาแล้วเกจโจมตีมันจะแบบเหลือเท่าเดิมนะ ว่าจะเสิร์ฟแบบติด passive ให้ดูหน่อย โอเค ยังลดไม่ถึง 30% เลยนะตอนนี้ ปั๊บ โอเค ถึงแล้ว ตอนติด passive เราก็จะมีรูปไฟขึ้นนะ แต่หลังจากนั้นต้องระวังหน่อยนะ เพราะว่าแบบเกจโล่เราค่อนข้างน้อยนะ โอ้ 155 แรงใช้ได้เลยนะ โอ้ย <laughs> วิ่งไปไหนก่อน โอเค อันนี้เราต้องสไลด์ อ๋อ ไม่ทันนะ มา เราจะจริงจังแล้วนะ ปุ๊บ ตูม ไป ตูม ถือว่าเป็นตัวที่เล่นค่อนข้างสนุกอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผม เสิร์ฟไม่โดนอีกแล้ว ครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันตีออกบ่อยหรือเปล่า หรือว่าผมยังไม่ชินก็ไม่รู้นะครับ โห 176 เอาเรื่องจัด ปึ๊บ มา โห โดนบอลเร็ว เดือดไป ชึบ สไลด์ไป ตี ขนาดแบบว่ายังไม่ติด passive ตัวก็เก่งแล้วนะ คือ stat มันค่อนข้างสูงในแต่ละทางนะฮะ เป็นตัวที่ balance ดีมากเลยนะครับ กระโดดก็ค่อนข้างสูงเลยนะ เรียบร้อย โอเคครับ สำหรับการรีวิวตัวแจฮยอนก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่สงสัยอะไรสำหรับตัวนี้เนาะ ก็สามารถถามได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะ ถ้าผมรู้ผมก็จะมาตอบให้แล้วกันนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปอยากให้ทำตัวอะไรก็สามารถบอกได้เลยนะครับ ก็อยากดูตัวอะไร ถ้ามีผมก็จะมารีวิวให้ดูเนาะ หรือว่าใครอยากฝากรีวิวตัวใหม่นะครับ ตอนนี้ผมก็หาอยู่เนาะ ยังไม่มีเลยนะฮะ ก็สามารถเอามาฝากรีวิวได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม